ฟังชัดอนุวัตแจ้งข่าวดีครม.อนุมัติแล้ว 16 พฤศจิกายน แจกเงินสด แจกวันไหน ใครได้บ้าง เช็คด่วน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลดีๆจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ซึ่งเป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการที่ครม.ได้มีการอนุมัติ วงเงินช่วยเหลือชาวนามาตรการต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อครม.อนุมัติแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าจะโอนเงินให้กันวันไหนนะครับ คุณอนุวัฒน์ก็ไปเช็ควันจ่ายเงินมาแล้วนะครับ รวมทั้งมาตรการต่างๆที่ครม.อนุมัติแล้วเช่นกันนะครับ เช่นโครงการเยียวยาน้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูความคืบหน้าในหลายๆมาตรการนะครับที่รัฐบาลกำลังจะแจกเงินณเวลานี้นะครับ
โอเค อ่ะโอเคกลับเรียบร้อยแล้วครับกลับเรียบร้อยแล้วมันอาจจะทำให้ตาเราดูแบบ นี่นิดนึงอ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะขออนุญาตกินข้าวไปด้วยได้ไหมแล้วก็คุยไปด้วยพร้อมกันเพราะว่าผมออกกำลังกายเสร็จนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนนะครับเมื่อวานขออีกครั้งหนึ่งกราบขออภัยนะฮะนัดแนะกันไว้อย่างดีว่าเดี๋ยวจะมาพูดโครงการประกันราคาข้าวให้แล้วก็โครงการเรื่องของไร่ละ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย โทรหาแหล่งข่าวไม่ได้รับขออภัยนะก็เลยแบบไม่ได้มาบอกทุกๆคนนะฮะก็มันมีความคืบหน้ามาวันนี้โทรไปหาแหล่งข่าวแล้วท่านก็น่ารักมากนะฮะท่านรับแล้วนะครับท่านรับโทรศัพท์แล้ว สวัสดีครับสวัสดีรับแล้วก็เอามาบอกกับทุกๆคนนะฮะเพราะว่าคนก็ inbox มาถามผมเยอะเลยแล้วก็ในข้อความผมอ่านอยู่นะครับที่พิมพ์ไปในโพสต์ในคลิปเมื่อวานว่า มีความคืบหน้ายังไงบ้างคุณอนุวัฒน์ฝากติดตามหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ <coughs> ขอกินข้าวไปด้วยนะ ผมก็มาบอกความคืบหน้าให้นะครับเรื่องของ <coughs> เสียงชัดเจนนะเสียงได้อยู่นะครับถ้าเสียงได้กด1นะครับ เรื่องโครงการ ประกันราคาข้าวใช่ไหมโอเคถ้าเสียงได้กด1นะผมรอดูเลข1ก่อนนะผมจะได้เล่าต่อให้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะหรือว่าเสียงมันดังไม่พอถ้าเสียงได้ยินกด1นะสวัสดีครับคุณสุนีบางคนผมไม่เห็นผมอาจจะขอโทษด้วยนะครับข้อความ เสียงมาแล้วถ้าเสียงได้ยินกด1นะครับเสียงได้ยินกด1ขออนุญาตคุยไปด้วยกินไปด้วย คุณทักทายครับสวัสดีทักทายเอาอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไร อันนี้เล่าเลยแล้วกันนะครับล่าสุดเอง เมื่อวานนี้เอาเล่าย้อนเมื่อวานเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติแล้วนะครับโครงการเกี่ยวกับข้าว ทั้งหมด ประกันราคาข้าวเรียบร้อยอนุมัติแล้วแสดงว่ามีเงินแล้วถูกไหมฮะเพราะว่าต้องหาเงินมา แล้วก็จะมีอะไรโครงการพ่วงเกี่ยวกับข้าวไป3โครงการหนึ่งในนั้นก็คือคนจะถามเยอะเรื่องไร่ละ 1,000 เป็นยังไงอะไรยังไงจะได้เมื่อไหร่ ผมก็เลยโทรไปสอบถามวันนี้โทรไปสอบถาม น้ำท่วมกำลังโทรหาให้อยู่นะครับน้ำท่วมกำลังโทรหาให้อยู่นะ โทรไปคุยกับท่านผู้บริหารของธกสแล้วนะครับท่านน่ารักมากท่านโฆษกธกสนะครับ ท่านก็บอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของโครงการเกี่ยวกับข้าวไม่ว่าจะเป็นโครงการ ประกันราคาข้าวหรือว่าโครงการไร่ละ 1,000 นะฮะ จะนำครม.อนุมัติแล้วเมื่อวานถูกไหมครับครม.อนุมัติแล้วเมื่อวานวันที่21วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันที่16โอเค16 17 18 19 20 21สัปดาห์หน้าเนาะโอเค วันที่21บอร์ดของธนาคารธกส.จะมีการประชุมกันนะครับเพื่อจะพิจารณา จัดสรรงบประมาณเอามาให้นะครับก็คาดว่าหลังจาก21บอร์ดพิจารณาแล้วอันนี้มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะครับหลังจาก21เนี่ยบอร์ดพิจารณาแล้วนะครับก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงิน ของโครงการประกันราคาข้าวเนี่ย ให้กับคนที่ลงทะเบียนไว้งวดแรกก่อน งวดแรกรู้สึกคนที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ก่อนตุลาฮะที่เก็บเกี่ยวไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็จะเริ่มทยอยทุกๆ7วันมิฉะนั้นราคาประกันราคาทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ก็จะมีการอัปเดตให้นะในทุกสัปดาห์นะซึ่งผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่เป็นชาวนาเนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่4แล้วที่ทำโครงการนี้มา โอเคนะ คาดว่าภายในเดือนนี้ฮะเดือนนี้เรื่องของประกันราคาข้าวน่าจะได้แน่นอนน่าจะได้แน่นอนก็ได้เป็นรอบๆรอบๆรอบๆไปเนาะพี่น้องเกษตรกรน่าจะเข้าใจนะฮะ เพราะว่าทุกคนก็คือจะได้เป็นประจำอยู่แล้วสวัสดีทุกคนนะครับ เสียงชัดเจนโอเคขอบคุณครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการขออนุญาตกินไปด้วยอย่าบอกว่าเสียมารยาทนะขอบคุณ 5,000 คนที่คุยกันอยู่นะฮะ อีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการเอาพูดง่ายๆโครงการ ไร่ละ 1,000 ไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ ก็คือ 20,000 ถูกไหมฮะก็คือ 20,000 ทีนี้เนี่ยผมก็ถามว่าโครงการไร่ละ 1,000 เนี่ยมันจะมีความคืบหน้ายังไงก็เหมือนกันนะครับก็คือว่า ถามเป็นจังหวัดไม่ได้นะครับจะถามผมเป็นจังหวัดแล้วก็ถามเป็นรายคนว่าทำไมฉันไม่ได้ทำไมมาจังหวัดมหาสารคามไม่ได้จังหวัดนั้นไม่ได้คือคุณต้องติดต่อที่ ธกส.ถูกไหมฮะเพราะแต่ละจังหวัดเก็บเกี่ยวไม่เหมือนกัน แต่ละจังหวัดพี่น้องเกษตรกรที่อยู่แต่ละภาคจะเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกันนะครับ นี่ฮะ มิฉะนั้นแล้วจะไปบอกจังหวัดนี้เข้านี่ไม่ได้นะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย อร่อยมากกินไปด้วยพูดไปด้วยไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะ ก็นี่แหละฮะไร่ละ 1,000 ก็จะได้ไร่ละ 1,000 เนี่ยก็จะทยอยนะผมใช้คำว่าทยอยนะฮะเพราะว่าเงินที่อนุมัติมาเนี่ยมันจะเป็นรอบๆวงรอบวงรอบวงรอบไร่ละ 1,000 เนี่ยก็จะได้น่าจะนะ น่าจะประมาณ ในเดือนเนี้ยปลายเดือนเนี้ยน่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคนั่นแหละฮะแต่ทีนี้เนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องรอที่ประชุมบอร์ดของธกส.นะวันที่21สัปดาห์หน้า21เนี่ยบอร์ดจะประชุมกัน ที่เขาประชุมกันเพราะอะไรเพราะเขาจะต้องดูเนื่องจากว่าเงินมันค่อนข้างมหาศาลมากๆในโครงการ ถูกไหมฮะโครงการเกี่ยวกับข้าวเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลมากๆนี่จะได้แล้วเนี่ยเงินนะผมว่าพี่น้องเกษตรกรรู้อยู่แล้วล่ะมันก็จะได้เป็นวงรอบในการเก็บเกี่ยวเนาะซึ่งแต่ละภาคภาคอีสานก็เก็บเกี่ยวช่วงนึงภาคเหนือภาคกลางรวมถึงพี่น้องภาคใต้เองเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะแตกต่างกันมิฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องติดต่อธกส.ของคุณเขาก็จะบอกเป็นวงรอบนะฮะเหนือสิ่งอื่นใด พี่น้องเกษตรกรก็น่าจะเคยน่าจะแจ้งรายชื่อแล้วล่ะเรื่องของการเพาะปลูกถูกไหมมิฉะนั้นแล้วอ่ะแสดงความยินดีด้วยนะฮะภายในน่าจะเดือนนี้ปลายเดือนนี้แหละน่าจะได้เรื่องของเงินของโครงการประกันราคาข้าวแล้วก็ไร่ละ 1,000 แต่ว่าจะได้เป็นวงรอบรอบไหนรอบไหนรอบไหนอ่ะก็ต้องไป ชมอยู่ค่ะขอบคุณครับ คุณสุรินทร์ขอบคุณครับอ่ะ โอเคต่อไปโครงการน้ำท่วม เดี๋ยวโครงการน้ำท่วมผมขออนุญาตโทรหาทางกระทรวงมหาดไทยก่อนนะว่ายังไงเพราะว่า สัปดาห์นี้เนี่ย คือมันจะมีความ เพิ่งอนุมัติเรื่องของข้าวไปถูกไหมฮะ เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยถามเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยมันอยู่ระหว่างการสำรวจเพราะว่า น้ำเนี่ยบางส่วนลดแล้วบางส่วนเริ่มทยอยลดมิฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของน้ำท่วมถามมาแล้วนะครับหนึ่งก็คือ คุณต้องถ่ายภาพนะ ถ่ายภาพเป็นหลักฐานนะไม่ใช่ว่าไม่มีภาพนะแต่ผมคิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้ว ผมก็มีหน้าที่ให้ข่าวสารแล้วครับผมเป็นนักข่าวเนาะแต่ว่าบางที ข้าวโพดเป็นยังไงบ้าง ส่วนรายละเอียดว่าจะได้ยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมขอหลังจากบอร์ดธกส.ประชุมวันที่21ได้ไหมครับนะอันเนี้ยบอกความคืบหน้าให้เฉยๆนะบอกความคืบหน้าให้ว่าอ่ะ21บอร์ดธกส.เขาจะประชุมกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยรายละเอียดเรื่องของอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยมาคุยรายละเอียดกันเพราะว่าถ้าผมบอกรายละเอียดตอนนี้เดี๋ยวถ้าบอร์ดเขาประชุมกันแล้วมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปแชร์ ถูกไหมฮะ เรื่องของราคาเนี่ยมันจะพิจารณาเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ7วันเนาะตามรอบอ่ะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราคารอที่ประชุมในสัปดาห์หน้าดีกว่าเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้ข้าวราคาดีถูกไหม 13,000 ไหมเกวียนหรือตันละ 13,000 ไหมผมไม่รู้หรอกว่ายังไงนะ ต้องรบกวนพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนนะ นั่นแหละฮะขอบคุณคุณสุรินทร์ขอบคุณครับนั่นแหละฮะอันนี้คือความคืบหน้าเรื่องของข้าวอาทิตย์หน้าผมติดไว้หลัง21เรามาคุยกันว่าเป็นยังไง2คือเรื่องของน้ำท่วมเยียวยาน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวผมถามให้ที่พอจะถามได้นะเรื่องของเยียวยาน้ำท่วมเพราะว่าสัปดาห์นี้เรื่องของข้าวผ่านไป สัปดาห์หน้ามหาดไทยน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ข้าวโพดค่ะช่วยหน่อยค่ะข้าวโพด คือตอนนี้มันมีการยกย้ายในกระทรวงต่างๆเนาะแหล่งข่าวผมก็จะหายไปหมดเลย ก็พยายามจะสอบถามอยู่นะครับ อร่อยไหมคะลืมไปอ่ะ ข้าวเหรอราคาข้าวถูกเพราะค้าคนกลางกดราคาเหรออันนี้ผมไม่ทราบ คนละครึ่งมีข่าวดีไหม คนละครึ่งเอาที่ถามจริงๆก็คือว่า ต้องใช้คำนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจ เอาเหรอข้าวปีละ 7,900 เองเหรอ อันนี้ตามความชื้นเนาะผมไม่ทราบเหมือนกัน ยางได้วันไหนคะอ่ะ ไร่ละ 1,000 เนี่ยปกติเขาได้ทีเดียวนะครับ ถูกไหมอ๋อตันละ 9,000 แล้วแต่ความชื้นนะแต่ละพื้นที่แล้วแต่ชนิดข้าวด้วย สวนยางตอนนี้เป็นเรื่องของข้าวนะครับสวนยางนี่ยังไม่ทราบมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของข้าว นั่นแหละครับ แล้วบัตรคนจนได้เพิ่มอะไรไหมคะบัตรคนจนใครอย่าไปเอาอันเก่ามาแชร์นะ คนชอบไปเอาอันเก่ามาแชร์หรือว่าเพจปลอมมันชอบไปเอาอันเก่ามาแชร์นะบัตรคนจนตอนนี้ได้ปกตินะครับสาเหตุที่ได้ปกติเพราะว่ามาตรการต่างๆมันยังไม่มีออกมาและที่สำคัญบัตรชมอยู่โคราชสวัสดีครับบัตรคนจนเนี่ยเขาจะ ได้บัตรใหม่ต้นปีหน้าก็คือมกราปี66มิฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆน่าจะไปออกนู่นเลยฮะมกราเพราะตอนนี้ก็พฤศจิกาธันวาแล้วว่า2เดือนถูกไหม ผมว่ามาตรการต่างๆมาตรการต่างๆของบัตรคนจนเนี่ยตอนนี้ยังได้อยู่นะยังใช้ได้แล้วก็ได้อยู่นะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้มาตรการต่างๆที่จะช่วยคนจนผมว่าน่าจะไปใช้กับคนที่ได้บัตรใหม่ต้นปีหน้า อ๋อนี่ไงเห็นไหมข้าวแต่ละที่ได้ไม่ความชื้นไม่เท่ากันแตกต่างกัน 8,300 บ้าง 7,000 บ้างข้าวหอมมะลิ105 กิโลกรัมละเท่าไหร่ไม่กี่บาทเนาะ ส่วนมากพ่อค้าคนกลางก็ส่วนมากจะมีสตังค์นะเอาจริงชาวนาน่าเห็นใจนะฮะผมเนี่ยที่บ้านปลูกทำนานะสมัยก่อนเนาะอยู่ลำลูกกาทำนานะฮะ ไม่ทำนาไม่เห็นรวยเลย <laughs> ข้าวตันละ 11,000 ขายได้ตันละ 7,900 อันนี้ผมว่าแล้วแต่ความชื้นแล้วแต่ชนิดพันธุ์ข้าวนะฮะ สมัยก่อนนะผมยังทันขี่ควายนะชื่อไอ้หวังนะฮะทันอยู่ฮะ แล้วก็ ชาวนาก็ทำนาเนาะแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าชาวนา ร่ำรวยจากการทำนา เป็นหนี้ด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าค่าเมล็ดพันธุ์ก็ต้องเสียตังค์ค่าน้ำมันในการทำนาก็เสียตังค์ค่าปุ๋ยก็แพงค่ายาก็แพงและค่าเกี่ยวก็แพงไปอีก รอฟังข่าวยางพาราโอเคข้าว41กับ61จะถูกมากๆเอ้าเหรอฮะ101ตันละ 10,500 บาทหอมมะลิใช่ไหมฮะหอมมะลิใช่ไหม นั่นแหละฮะ 7,700 สุพรรณโอ้โห ตันละ10,000 กว่าบาทเอาแล้วแต่ที่มิฉะนั้นแล้ว เอาเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวผมถามให้นะเรื่องน้ำท่วมแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์แล้วนะครับแต่เรื่องน้ำท่วม ถามหมดเขตหรือยังผมไม่มั่นใจคืออะไรผมไม่ตามกันยาจะได้เมื่อไหร่ เก็บเกี่ยวอันนี้ต้องถามธกสนะครับเพราะว่า กันยาตุลาน่าจะได้เป็นรอบแรกฮะ เพราะรอบแรกก็คือเกษตรกรที่แจ้งไว้ถูกไหมที่แจ้งไว้ก่อนวันที่10เท่าไหร่นะ15 ตุลาเลยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าแจ้งเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย ประกันราคาข้าวรอใช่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 ก็เนี่ยแหละฮะเอามาบอกความคืบหน้าว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าธกส.ประชุมแล้วก็เดี๋ยวจะบอก ได้รอบละ7 วัน7 วัน 7 วันตามราคาของข้าว ท้องตลาดนะครับ ตามราคาของข้าวนะทีนี้ผมก็บอกไม่ได้ว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยเพราะมันเก็บเกี่ยวแล้วก็แจ้งไม่ต่างกันพี่น้องภาคกลางแบบภาคอีสานแบบภาคเหนือแบบภาคใต้แบบหนึ่งไม่เท่ากันนะฮะคือการเก็บเกี่ยวระยะเวลาเนี่ยในการเก็บเกี่ยวไม่เท่ากันแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องแจ้งก่อน ถูกไหมจึงต้องแจ้งก่อน เขาว่า คุณอนุวัฒน์ประกันสังคมประกันสังคมมีอะไรอะฮะทุกวันนี้ก็มาตรการต่างๆเกี่ยวกับประกันสังคมก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของโควิดอะไรก็ยังไม่มานะยกเว้นว่าเขาจะมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องภาวะเศรษฐกิจแพงอ้าวลดเบี้ยลดจ่ายอะไรอย่างเงี้ย น่าเห็นใจทำนาต้นทุนสวนทางกับราคาจริงใช่ ที่บ้านผมเลยไม่ได้ทำนาแล้วนะ มะลิกิโลกรัมละ10 บาท 40 สตางค์รอข้าวโพดอ๋อแสดงว่าเรือข้าวโพดกับยางพาราถูกไหมครับ เพราะว่าจะได้ภายในเดือนนี้นะครับ ได้เดือน 1,000 นะแต่ว่ามันเป็นการที่ คือที่เขาคุยในธกส.วันที่21ที่จะถึงเนี่ยคือเอาเงินก่อนว่าเงินมาเท่าไหร่จะจ่ายกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยจ่ายวันไหนนะมันต้องรอความพร้อมของเงินสวัสดีคุณอิ๋ว อนุมัติโครงการแล้วหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินใช่ครับชาวนาครับ คนทำนาตอนนี้มีแต่คนจนเป็นหนี้ทั้งนั้นเลย วันนี้ขายข้าวเปลือกได้กิโลกรัมละ10 บาทโอ้จ้ะ จุลิน11 บาทต่อกิโลกรัมข้าวหอมมะลิ105จะได้ประกันไหม มันมี เอ๊ะ แหมผมจดไว้ตอนนั้นนะมีข้าวในพื้นที่นอกพื้นที่ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวบอกให้ อ้อยยังไม่มีนะครับ ยนต์คนละครึ่งหมดไปแล้วครับ หมดบังจุลาแล้วครับ ข้าวโพด คนปลูกข้าวโพดเนี่ยผมตอนแรกก็ถามใช้ปุ๋ยเยอะเหมือนกันนะฮะข้าวโพดอ่ะ ตอนแรกว่าเอ๊ะข้าวโพดก็คือปลูกเอ๊ะไม่ต้องรดน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยนะปลูกตามฤดูกาลผลปรากฏข้าวโพดก็ใช้ปุ๋ยเยอะ คืออย่างนี้ผมเนี่ยไม่กล้าฟันธงหรอกว่าจะจ่ายพร้อมกันเนี่ยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนื่องจากว่าต้องรอให้บอร์ดธกส.เขาคุยกันก่อน ระวังสำลักนะคะรอคุยก่อน21นี่ไงเดี๋ยวผมบอกให้ คนละครึ่งได้ทุกเดือนไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ภาคใต้ฝนตกทุกวันเลยครับ คนละครึ่งจะได้ทุกเดือนไม่ได้ครับเนื่องจากว่าคนละครึ่งเป็นเงินกู้ที่เราไปเอามา อยู่ตามครับ นี่ฉะนั้นถ้าจะให้ได้ทุกเดือนได้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นคนไทยเป็นหนี้หัวโตครับแค่นี้ก็ชดใช้ยันลูกยันหลานยันเหลนแล้วฮะ อุ๊ยอ้าว ซอสหล่น ทีนี้จ่ายทั้งสองอย่างไหมคะจ่ายสองอย่างเลยจ้า กำลังหิว นี่ครับ ยินดีด้วยสำหรับคนถูกหวยนะครับ ถ้าวันนั้น ใครดู อีกแอปหนึ่งที่ผมไลฟ์อยู่อ่ะ แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะแล้วเขาขอเลขที่ห้องผมไปอ่ะ ก็ยินดีด้วยนะครับคนพวกนั้น ถูกรางวัลฮะ89เนาะจำบ้านเลขที่ผมนะ ยินดีด้วย ส่วนผมไม่ถูก <laughs> ไปเล่นเลขหลัง2882ไม่ได้นะฮะ มันสำปะหลังไม่มีเลยมายังไม่มีมาเลยนะฮะมันสำปะหลัง ได้มาก็ใช้หนี้ถูกครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะชาวนาจะทำยังไงมันต้องเป็นแบบ ได้แบบผสมผสานหรือเปล่าทำนาด้วยทำอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะทำนาอย่างเดียวผมว่าต่อไปมันไม่ไหวแน่นอนนะเพราะว่าปุ๋ยกับยาเนี่ย มันมีแนวโน้มก็คือราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วอะเราจะไปสู้ยังไงกับเขาได้ถูกไหมฮะ เอา เกิดอารมณ์หิวน้ำแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ซื้อปุ๋ย ซักสอบจ้าเลี้ยงวัวควายอ๋อใช้วัวควายโอเคสวัสดีครับนี่แหละฮะเดี๋ยวก็คือนี่คือความคืบหน้านะเอามาบอกเอามาเล่าให้ฟังนะครับ อ๋ออยากรู้เรื่องยางด้วย แหมเดี๋ยวยางผมจะไปเช็คกับใครดีเนาะเดี๋ยวนะ ไม่มีเวลาพักเลยไม่เป็นไรครับผมก็อาศัยช่วงจังหวะที่ผมออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ กินข้าวนี่แหละมาคุย เขาว่าจะเริ่มจ่ายภายในเดือนนี้นะครับแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดผมไม่กล้าฟันธงแล้วก็ไม่กล้า confirm นะครับเพราะว่า รอให้บอร์ดประชุมกัน21นี้ก่อนเนาะ ถ้าจะถามเป็นจังหวัดแต่ผมตอบไม่ได้จริง ถามเป็นจังหวัดผมตอบไม่ได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเก็บเกี่ยวไม่เท่ากันถูกไหมครับมิฉะนั้นแล้วต้องถามที่ธกสนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปถามธกสเลยฮะ เนาะเพราะว่า21ก็ถึงจะประชุมกันนะครับคือสัปดาห์หน้าบอกจะประชุมแล้วก็อนุมัตินะครับ อ๋อไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรอโอ้ดีจังเลยใช้ขี้วัวขี้ควาย กินน่าอร่อยมากขอบคุณครับ กินต่อ อันนี้เป็นสลัดผักนะ เกษตรกรมีแต่หนี้เอาจริงๆผมเคยไปทำข่าว ของคนหลายคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็มีแนวคิดมีไอเดียที่ดีนะครับก็คือพยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดแล้วก็ พยายามหาตลาดให้เป็นของตัวเองให้ได้ เฮ้ยเอาช้อนมาหรือเปล่าเนี่ยกินสลัดผักต่อครับ ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ก็ไม่รอด อ้าวเหรอจริงเปล่าอาหารมันแพงใช่ไหม ข่าวน้ำท่วมน้ำท่วมได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปถามทางมหาดไทยเขาก่อนนะเพราะว่าทางมหาดไทยจะเป็นคนที่ใช้งบตรงนี้นะครับ แต่ตอนนั้นก็มีแบบน้ำท่วมท่วมบ้านทั้งหมด1 เดือนได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะถามทางมหาดไทยว่ามันไปถึงไหนแล้ว ยางยังไม่ได้ยินเลยนะครับยางยังไม่ได้ยินเลยนะตอนนี้ราคายางไม่รู้เท่าไหร่ เกษตรต้องเอาอะไรไปเอาเงินที่ไหนเอาเอ๊ะอันนี้คืออย่างนี้ พี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่เป็นชาวนาเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนที่เพาะปลูกเนี่ยเขาต้องไปแจ้ง ถูกไหมแจ้งก่อนว่าจะเพาะปลูกนู่นนี่นั่นเพื่อเข้าโครงการแล้วพอเข้าโครงการเสร็จสรรพปั๊บเนี่ย เขาถึงจะได้ตังค์จากธกส.มิฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายคนโครงการนี้มัน4 ปีแล้วทุกคนก็จะเข้าใจและทุกคนก็ไปแจ้งรอบการเก็บเกี่ยวอะฮะถูกไหมถูกไหมทีนี้พี่น้องเกษตรกรหลายคนที่ถามว่าไปเอาเงินที่ไหนเอาอะไรยังไงผมคิดว่าไม่ได้แจ้งแน่ บัตรคนจนได้ปีหน้าครับขออนุญาตหยิบช้อน สวัสดีครับ ขออนุญาตกินไข่ต้มด้วยได้ไหม เนี่ยมันอ้วนก็ตรงนี้แหละโอเคก็ประมาณนี้นะวันนี้เราอัปเดตประมาณนี้ฝากแชร์ให้ด้วยละกันนะ อ๋อน้ำท่วมหมดแล้วไม่ได้เยียวยาเลยคนที่ข้าว แซ่บครับคนที่ข้าวเนี่ย ถูกน้ำท่วมเดี๋ยวต้องรอเงินน้ำท่วมเดี๋ยวผมถามให้ว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะแต่ก็ไม่กล้าถามบ่อยเดี๋ยวเขาว่า โอเคนะอ่ะ21นี้ สรุปก็คือธกส.ประชุมกันว่าจะให้เงินเมื่อไหร่ให้เงินยังไงโอนให้ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวหลัง21เรามาคุยกันนะ โอเคเรื่องอื่นผมค่อยๆทยอยตามให้นะครับแต่ว่าผมไม่สามารถลงรายละเอียดลึกเป็นจังหวัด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 ได้นะเพราะคุณต้องถามธกส.นะครับ ขอบคุณนะโอเคขอบคุณครับฝากแชร์ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมไปไลฟ์ในอีกแอปนึงก่อนนะ